鳴らされた青い時の鐘に真実の扉が開く。遠い影はまた夢か悪夢か、空で織りなす嘆きのささやき、信じた道をなぞる僕らに金の雨降り注ぐ。青い空取り戻す誓いは今瞳に溢れた。無力だと嘆くより移動する明日を見たい。語り合う夢さえも真実へといざなう夜明け、それぞれの道をたどって時の彼方また会おう。
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่เกม Sword Art Online Infinity Moment part ที่ 12 แล้วนะครับผม part ที่ 12 ครับจาก part ที่แล้วเราได้ซิลิก้าจังนะครับเข้ามาในปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับชั้นต่อไปที่เราจะไปเจอก็คือชั้นที่ 78 นะครับผม ชั้นนี้นะครับน่าจะน่ากลัวพอสมควรนะครับสำหรับ monster นะฮะแต่ผมรู้สึกว่า ไอ้ตอนที่เราเปิดชั้น 77 เนี่ยครับเรายังไม่รับ quest เลยใช่ไหมครับ เราเข้าไปแบบเดินไปเลยเรายังไม่รับ quest ครับแปลว่าเราอย่าลืมที่รับ quest ครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเคครับฆ่ามังกร8ตัว wyvern ครับ wyvern <laughs> ทำอย่างกับภาคบอลเย็ดเค อ้าวกดผิดกดผิดกดผิดโทษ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  เอาชิบหายกดผิดอีกแล้วโอ้ โอเครับรัวๆรับรัวๆ โอเคครับเรารับ quest เสร็จแล้วครับ โอ เคครับเช็คนะครับว่าเรารับหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็จะได้ไป กันสักทีนะครับ ชั้นที่ 78 Reload let's go let's move it ถึงแล้วชั้นที่78นะครับ เราก็จะฆ่าตัวอะไรก่อนดี นี่ครับ ไวเวิร์นฮะ จัดไปไฟพริบ มาถึงก็เปิดก่อนเลย ไวเวิร์นเหรอ นี่ซิก้าใส่ buff นะครับ เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง skill attack นะฮะ เรา เฟี้ยวไปเลยฮะ ซิก้าสายคล้ายๆสาย support ทุก skill ของซิก้านี่รู้สึกจะทำให้ monster ติด buff นะฮะ buff นะ buff ไวเวิร์นก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ รู้ป่ะครับทำไมครับ มัน เลือดเท่าไหร่ มัน78อย่างเงี้ย เดี๋ยวฝั่งนั้นก็มีไวเวิร์นนะ โอเค เราข้ามไปฝั่งกันดีกว่า ไปช่วยปาร์ตี้ด้วย โอเค ไวเวิร์นอีก2ตัวตรงนี้ นี่ไงครับ มีถ้ำด้วย เพชรเค มีถ้ำด้วย ฟัน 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 แทง เย็ดเค ครับ เย็ดเค เอาสวิตชี่เลยมา สวิตชี่ สวิตชี่ โอ้โห เสียงโมเอะโลลิคอนมาก คุณเนี่ยโลลิโลลิคอน โอเค เอาเลย มังกรขึ้นยาก ตาย ตัวที่อะไรอะ ตัวที่4 5 5ฝั่งโน้น กูอยากแอบลองเข้าถ้ำไปดู <laughs> นะฮะ โอเค โอเค 5 6 ตัวที่5เสร็จแล้ว ต่อไปที่6โอ้โห พีนาค พีนาคสวยงาม พีนาคใส่บัฟได้ด้วย เย็ดเคโคตรเท่เลย ตีบัฟพร้อมกันมึงก็ตาย 6 หา78ฝั่งโน้นเอาแล้วกันนะ เนี่ย 78อ่ะ ชิบหาย โอเค ฟัน ไปเลย ฟัน จิ้ม ซิก้า มาพร้อมกัน ตีแล้ว สวิชชี่ วิชิโยไคเดส รับทราบค่ะ โอ้โห นี่ครับ โยไคนะครับ แปลว่ารับทราบครับ เดส แปลว่าค่ะนะฮะ นะครับ ภาษาญี่ปุ่นวันละคำอีกแล้วนะฮะ โยไคเดส นะครับ ก็แปลว่ารับทราบค่ะ นะฮะ นะครับเราควรเอาเกมญี่ปุ่นเนี่ยเอามาให้รู้เรื่องภาษาเนี่ย โอเคครับ ทีนี้เราฆ่า8ตัวเรียบร้อยครับ โอเคครับถ้างั้นนะครับก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะครับเราเปิดถ้ำให้หมดก่อนเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องหลงลืมอะไรนะฮะ โอเคครับ เราจะเปิดถ้ำกันนะฮะ โอเคเจอกล่อง เยี่ยม กล่องหาอะไรไม่รู้กูอ่านไม่ออกเช่นเคยนะฮะ ขวาร้ายซ้ายดี มันไปซ้ายกันคราวนี้ เย็ดเคหมูป่าไม่เจอหาตั้งนาน คือได้สุด ตาย แจ๊ะ คิริโตะซังสุโกยนะครับ คิริโตะ ก็ชื่อนะคิริโตะซัง ซังนี่อะไรวะคุณวะ สามะท่านโอเคซังแปลว่าคุณนะฮะโอเค นี่เป็นไง <laughs> ไอ้เหี้ยมั่วชิบหาย แต่ก็ถูกต้องนะครับซังนะครับแปลว่าคุณนะซังแปลว่าคุณนะสามะแปลว่าท่านนะ โอเคครับจำไว้ด้วยครับจุดนี้ครับ มันง่ายอยู่พอสมควรนะครับ ภาษาอะไรญี่ปุ่นที่จำง่ายๆครับควรจำเอาไว้ก่อนนะฮะโอเค แต่ตัวอักษรกูยังอ่านไม่ได้อยู่ดี <laughs> เฮ้ยบวก2ว่ะดาบแน่เลย ตรงนี้ครับน่าจะเป็นบอสรองชั้นนี้นะเอาชิบหายกูเปิดผิดตัวไอ้สัส จะเปิดประเด็นผิดตัวละ มิดไอ้สัตว์บอสตีกูมิดอะ บอสยังตีกูมิด อ้าว โอเคครับ คูได้ซึโจโจกโรกโรตมตมโรโตตึงโตตึงตึงตึง ไม่เลิกครับไม่เลิก ไม่เลิกครับคนมารักจริงนะครับถุย โอเคครับทีนี้เราวันกับบอสแล้ว มาครับ อือหือ เฮ้ยบอสแม่งช้าว่ะโจมตีง่าย สวิตช์เลย อ้าว เหมือนจะเป็นออฟธรรมดานะรู้สึกยังไม่ใช่ลองบอสนะ เพราะว่ามันง่ายไปอ่ะอ้าวคอนเกนเทเลชัน แม่งลองบอสทำไอสัตว์เลย หรือเพราะเราเป็นคิริโตะครับเราเลยชนะได้อย่างง่ายดาย โอเคฮะทางนี้เราไปกันหมดแล้วเดี๋ยวทางขวาที่เรายังไม่ได้ไป มึงทำที่อะไรแบบนี้ โอเค เล่นแม่ง หมูป่า ฟัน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 ตายตาย you dead you dead fucking you die level up ด้วยเป็นไง level up ฟ้าบทางนี้สินะที่เรายังไม่ได้ปล่อย มีออกหนึ่งตัว มากูได้ส สวิช ฮาจิมัสเตะฮาจิมัสเตะแปลว่าอะไรวะ ฮาจิมัสเตะ ฮาจิมัสเตะ ใช่วะมันจะพูดว่าฮาจิมัสเตะวะ ใช่ไหม นะครับ ลืมแล้วเหมือนกันนะฮะฮาจิมัสเตะแปลว่าอะไรนะ ฮาจิมัสเตะ ฮาจิมัสเตะ ฮาจิมัสเตะอะไรวะ นะฮะ ลืมคิดเค ค่อยว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวพยายามนึกอยู่ครับตอนนี้ โอเคครับได้แล้วบวก3ด้วย น่าจะเป็นคำย่อจากฮัจิเมะมัสเตะนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือ ที่มันแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก นะฮะจำไว้นะฮัจิเมะมัสเตะนะ ฮัจิเมะมัสเตะ ช่างมันครับซีก้าพูดอะไรครับ เราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะฮะ ลองเปิดแล้ว ไอ้ออกอ้วนนี่ฟันซะ เขาเรียกว่าฟันแบบขาดไส้ขาดพุง หลบแบบดิจิตอล คิริโตซังสุโกย เปิดได้อะไรอีกแล้ววะเนี่ย ไม่มี มีของ มีของ เฮ้ย เอ้ยได้ดาบมารัวๆเลยครับผม ดาบไม่พอได้หวัดมารัวๆเลยฮะ โอเค เราจะปิกข้างนอกกันเด้อ เราเปิดถ้ำเสร็จแล้วชิมิอีอีกัม นะฮะเรา เปิดถ้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องไปนี่ ไปป่า นะฮะ โอ้ โอ้เจอเฮด พวกเฮดดอกอีกแล้วโอ้โหไอสัตว์เปิดมามึงก็เอาเลยแบบว่ามึงเปิดราวแรกกระแทกให้ลงไงแต่เพราะราวที่สองมึงแค่ออกบอกเดี๋ยวมึงก็จะตกใจอะ นี่แทงแทงเละเละเป็นขี้สัตว์เจ็บขี้ขี้เสือ crazy นี่ตีสัตว์ โอ้ย ฟันแม่ง น้ำแตกกระจาย เรียบร้อย โอเคฮะกล่องฮะ กล่องฮะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย กล่องเปล่าอีกแล้วเย็ดลูก เว้ย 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 ออกหัวควายมึงทำอะไรนักผจญภัย น่าจะเป็นดาบออกมากกว่านะครับดาบพวกเฮ้ยกอบลิน น่าจะเป็นดาบพวกกอบลินนะฮะ อาวุธของพวกกอบลินที่มันวางทิ้งเอาไว้ตีอัดหน้าแม่งหนึ่งทีแล้วก็ skill นี้ไปแดกโคตรแรงอย่าบอกใคร จิ้ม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  เหมือนท่าของเอยูกิเลยนะฮะ ถ้าใครเคยดู Sword Art Online Sword Art Online ภาค2นะ มันได้กี่อันวะเนี่ย อันละ3แต่เราต้องเก็บ6เฮ้ยจ๊ะเอ๋สวัสดี เฮ้ยเซ่กันเลยเซ่เมื่อกี้กูพูดมั่วนะอย่าไปใส่ใจนะ ใส่แม่งเลยคิริโตะคุง ฟัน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 ตาย โอเคครับมีกล่องอยู่2ใบ Hello Can you hear me I don't care I love it so we can I can see แม่งเอ้ยทางนี้เป็นของนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาทางนี้กันเลย นะฮะ ฟึบฟึบโอ้โห สวยงามไม่เจอเหี้ยอะไรเลย ฮึบ ฮึบ แม่งเริ่มโล่งละเริ่มโล่งละ เพราะฉะนั้นเราไปชิดขอบติดสนามกันก่อนนะ ฟัน ฟันเละเละเละเป็นโจ๊ก แทง จึ๊บ Crazy ฟัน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  มึงไม่คิดสนใจเพื่อนมึงเลยใช่ไหมเนี่ยเอาฟันมาฟันมาฟันมาไม่สะกิดกูไอ้สัตว์กูตี buff ตีด้วย buff เละไอ้สัตว์ อันนี้พี่ไม่ต้องขอจัดการเอง เดี๋ยวพี่สวิตช์ให้ สวิตช์ นี่เละไอ้สัตว์ เจอน้องสาวเป็นไง เนี่ยฮะจริงๆ คิโตะช่วยซิลิก้านะเพราะว่า คิดว่าเป็นน้องสาว ไม่ใช่นะครับมันกะช่วยเป็นไงแหละครับมันแค่หาข้ออ้างไม่ได้นะ <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะครับฟันฟันเละโอ้โหเละ พูดไม่หยุดมา4 นาทีแล้วนะฮะผมเนี่ย คอแห้งคอแห้งหมดแล้ว โอ้เฮือตายสัสมึงแบบมึงเอา SP กูไป stamina กูไปหมดเอาเลยสวิตจี้เลยเพื่อนไม่ใช่ซิลิก้าจัง นี่แถม <laughs> โอเคทีนี้เราก็มาตรงนี้สินะ อันนี้คือไปบน เราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนฮะ โอเคครับรู้สึกบอสลองป่าหาไม่เจอเลยนะฮะ หรือวันนี้พี่แกไม่มา โอ้โห โหดมากซิก้า แทง โอ้ยใครทำพี่ใครทำพี่ อยู่ได้เซอร์ ฟันตายเรียบร้อย Congratulation เรียบร้อย โอเคฮะทีนี้เราเปิดกล้อง อะไร4 อันไม่รู้นะฮะ เดี๋ยว นี่เกือบไปเกือบไม่ได้เก็บ โอเคครบแล้ว6 อันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคฮะเราก็เข้าตรงนี้กันเลย ตรงไหนฟ้าเนี่ยตรงไหนฟ้าเนี่ย ฮัลโหลยูกานีฟาวซิสเก รู้สึกว่าจะมีทางเข้าดันกลับไปนู่นเนี่ยเราต้องลอง ไปแถวป่าก่อนนะฮะ โอ้โหแม่ง ป่าเลวีนซับเลวีนเย็ดเคโอ้โห เห็นใครไหมเอ่ย เห็นใครไหมจ๊ะ นะทุกท่านเห็นใครไหม เนี่ยเราก็จะตีเฮี้ยนี่ก่อนจบ part นี้นะฮะ ก่อนอื่นใส่มีอะไรใส่แม่งให้หมด แปลงร่างโอ้ฟิน แปลงร่าง อ๋อโฮชิ โฮชิเฮเด มาแล้วฮะ อุ้ย this is มังกร มึงลีลามากยังวะเอ๊ะ ข้าคือมังกรข้าคือมังกรฮะคิดว่าตัวเองเป็นอิเซ อิกโซ ไปกันเลยนะอิกโซ อ้าวชิบหายสู้ไม่ได้ ว่า เลเวลเรายังไม่ถึงเหรอนี่อ่ะ ไอ้แซดมึงจำไว้เฮียกูนึกว่าจะได้ตีมังกรก่อนออกแล้ว เดี๋ยวมึงไว้ที่หลังกูจะเก็บชีวิตมึงไว้ที่หลัง นะครับยังไงนะครับ Sword Art Online Infinity Moment นะครับ part ที่ 12 นะครับขอจบเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ